บางครั้งเผลอปากพูดออกมาว่า
อีเพียงท้อง ขำอะไรกัน นี่มันเครียดนะแกนี่พูดจริงๆพูดกันแต่เราเลยนะจะพูดด้วยนะเครียด คือมันท้องแล้วมันหาผัวไม่ได้นี่เครียดหามันยังไงมันก็ไม่บอก ไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ไกลแถวไอ้หนุ่มบ้านใต้มันก็ไม่มี ก็อยู่ก็ไม่มีคนในบ้านอยู่กันสามคนมีผมมีเบียร์มีจวน เฮ้ย หรือจะเป็นไอ้จวนทำอีเพียงท้อง
มันก็ไม่แน่หรอกพ่อ
มาเลยครับเสียงมาก่อนเลยครับไอ้เตย
ไม่แน่มึง
มันไม่แน่ที่ว่าข้าทำเพียงท้องหรือว่าแกเป็นคนทำอีเพียงท้องกันแน่
มึงพูดดีๆจวนกูพ่อมัน
อ้าวก็ข้าเห็นได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปฝากที่มันหมดเลยอ่ะ
อ่ะอีเพียงนี่มันเป็นลูกผู้หญิงและปกตินี่ผู้หญิงไม่เก็บเงินดีกว่าผู้ชาย
อ๋อแล้วเวลาไปเอาตังค์ที่มันก็เลยทำมันท้องแม่งก็เลย มันใต้มัน นี่พ่อแล้วมาพูดกันตามภาษาพ่อลูกดีกว่าตังค์เลย
นี่ทะลึ่งแล้วไอ้ตัวกูพ่อมึงมาจับลงจับไหล่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
เราพูดกันตามภาษาพ่อลูก แกทำเพียงท้องเลยแกก็บอกมาเถอะข้าไม่รังเกียจแกหรอกที่แกยังเป็นน้องเขยข้า
โอ้ยไอ้ตัวไอ้ปากหมาไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะปากเขาง่ายๆนะไอ้ตัว
ไอ้ไอ้หนูรางวัลใครทางฝั่งอยู่ห้าหนึ่งครับ
ไปรับรางวัลก่อนเลยเดี๋ยวมึงมาเคลียร์กู
ได้
ไอ้ลูกอะไรไส้
แล้วแกเมื่อกี้แกจะทำอะไรนะทำหน้าทำตาน่ะ
ไปแล้วครับ กูจะเตะปากมึงเลยมึงมาพูดดูถูกกูเกินไปแล้วไอ้ตัวมึงเป็นพ่อมัน
เออ
ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับตลกองตาโอ้โห เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเว้ย มีรางวัลข้างเคียงบ้างไหมเนี่ย
ตามทะเบียนรถสอนรามไปเถอะ
มึงมึงพูดไม่ถูกมึงพูดไม่ถูกมึงพูดให้ดี
ก็มีแต่ที่ไหนน้องเขยจะมาเตะที่เมีย
ไอ้ต้นมึงเดี๋ยวเตะปากมันเลยไอ้ไอ้ไอ้ต้น นี่แกตลกมากไปเนี่ยฮะ นี่เขากำลังเครียดอยู่เนี่ย เดี๋ยวมึงคอยดูกูจะเรียกอีเพียงออกมาถามถ้าเกิดมันไม่บอกกูแล้วก็กูจะฆ่ามันด้วยมือเนี่ย
อ้าวแกก็ติดคุกเลยเนี่ย
ไม่ติดพอฆ่าอีเพียงแต่ปุ๊บกูฆ่าตัวตายเลย
เออจะฆ่าตัวตายเลย
เออ
แหมถ้ารู้ทันแกเลย
ทำไม
แหมถ้าที่รักกันไม่ได้จะฆ่าตัวตายตามไปรักกันชาติหน้าจะไม่พ่อ
ไม่ไอ้คน ลิเก ไปแชร์ตะลุง เดี๋ยวมึงคอยดู เพียง เดี๋ยวเว้ย
ลองเรียกลูกสาว เมื่อโรคเพียงใจจะลุกมายืนอยู่ข้างฉากนานเลยครับ
ไงตัว นะกูเรียกมานี่ยังไม่กล้าสบตากูเลย
ธรรมดาแหละมองหน้ากันไม่ติด
แต่พ่อ
เพียง ที่พ่อได้ออกมาวันนี้ พ่อมาถามวันวันก่อนๆนี่แหละ ใครเป็นคนทำเองท้อง
พ่อจ๋า เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
เพียง ใครทำมึงท้องมึงก็ต้องบอกมานะวะ เออมึงมาปกปิดความลับอย่างนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกเพราะท้องมันใหญ่โตขึ้นมาทุกวันทุกวัน เราต้องการหาตัวพ่อของเด็กรับผิดชอบ ไม่ใช่มาปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ มึงไม่เห็นแก่พ่อแก่พี่มึงไม่เห็นแก่ลูกมึง มึงไม่ต้องอายกูหรอก ที่มึงมีผัวแก่
ที่เพียงใจบอกพ่อไม่ได้ ก็เพราะว่าผัวของเพียงใจ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขาจะพ่อ
ก็มันจะเหมือนได้ยังไงล่ะอีเพียงเอ้ยก็มันเอาพ่อทำผัวซะดิ
แล้วพูดมากจัง เกิดจริงๆ
เพียงใจรู้ ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็ทำให้พ่อกับพี่จวนเนี่ยต้องอับอายชาวบ้าน แต่ว่าพ่อรอไปอีกสักหกเดือนได้ไหมจ๊ะ ถ้าเพียงใจคลอดลูกออกมาเมื่อไหร่ พ่อจะได้รู้ไงจ๊ะว่าใครเป็นผัวของเพียงใจ
ไอ้จวน ที่เพียงมันพูดอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงวะ
อ่ะ มันให้เราดูเด็กไง
อ๋อ
ถ้าเด็กออกมาแล้วเนื้อหนังเด็กตึงเนี่ยก็แสดงว่าท้องกับคนธรรมดาสามัญทั่วไปแต่ถ้าเด็กออกมาแล้วเนื้อหนังมันเหี่ยวย่นเนี่ยก็แสดงว่าท้องกับคนแก่อย่างแกพ่อ
พ่อจ๋า ถ้าพ่อรักเพียงใจ พ่ออย่าถามเพียงใจอีกเลยนะจ๊ะพ่อ เพียงใจไม่กล้าบอกพ่อจริงๆนะ
เพียง พ่อนี่เป็นหัวหน้าพรานป่า พรานป่าแล้วมาไว้นับหน้าถือตาพ่อ แต่ว่ามีเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อ และเกิดท้องคาบ้านขึ้นมาและหาผัวไม่ได้ และคนอย่างพ่อจะไปมองหน้าใครติดกับเพียง
เพียงใจขอโทษเพียงใจผิดไปแล้ว เพียงใจไม่กล้าบอกพ่อจริงๆจ้ะ
ถามดีก็แล้วพูดดีก็แล้ว ยังไงก็บอกพ่อไม่ได้
ใจไม่กล้าบอก
ไม่เป็นไรลูก กูเป็นพ่อ สร้างให้มึงเกิดได้ กูก็พาชีวิตจากมึงได้อีกเพียงมึงตาย
หลังจากที่ลูกสาวของจวนผู้เป็นลูกข้างแล้วครับ
มึงจะฆ่ามันมันไม่บอกกูไอ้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 
เอาละครับ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เอาซะมึงทำอะไรมึงเนี่ย
แกทำอะไร
มึงจะฆ่ามัน
นี่จะฆ่าปิดปากเลยไง
กูไม่ได้ฆ่ามันกูจะฆ่ามันจริงๆ
นี่แกหมายความว่าถ้าเกิดแกหาผัวไอ้เพียงไม่ได้แกฆ่ามันแน่
กูฆ่ามันแน่
ทำไมแกไม่รับซะล่ะ
กูบอกกูไม่ได้ทำ
แกแน่ใจว่าแกไม่ทำ
กูแน่ใจ
ก็ได้ ถ้าแกตั้งใจจะฆ่ามันนะข้าบอกก็ได้
เพราะใครเป็นผัวอีเพียง อ๋อไอ้จวน แสดงว่ามึงรู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
รู้
ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ทำอีเพียงท้องเนี่ยมันเป็นใครมึงพูดมาเลย พูดมา
ข้ารู้
ใคร
คนที่ทำอีเพียงท้อง ก็ฆ่าเลยวะ
พี่จวน
ฆ่าอีเพียงท้อง
ทำไมพี่พูดแบบนี้พ่อฟังก่อน
ตบหน้าลูกชายลูกสาว
พ่อจ๋า
ด้วยความอายครับ ว่าลูกได้กันเอง
พี่จวน
ทำใจไม่ได้
ทำไมพี่พูดแบบนี้
ด้วยความลืมตัว แกเอาผ้าขาวม้าที่แกนอนเยี่ยวรถเมื่อคืนคลุมหัวครับ
พ่อจ๋า พ่อฟังเพียงก่อนนะพ่อ พ่อจ๋า
ไม่ได้อะไร ไม่ใช่เนี่ย มึงพี่น้องกันนะ มึงเคยนึกถึงกูบ้างไหมที่มึงทำอย่างเงี้ยมึงเคยคิดถึงกูบ้างไหม พวกมึงจะรู้สึกยังไง
พ่อ
มึงไม่ต้องเรียกกูว่าพ่อ
พ่อจ๋าพ่อฟังเพียงใจก่อนพ่อกำลังเข้าใจผิดนะ
มึงไม่ต้องมาเรียกกู มึงสองคนมึงฟังกูให้ดีนะ
โอ้
มึงรีบออกจากบ้านกูไปกูจะถือว่าชาตินี้กูไม่มีลูกอย่างมึง
พ่อจ๋า
ขับไล่ลูกสาวลูกชายออกจากบ้าน
พ่อจะอยู่กับใคร มันอึดอัด ในสวงอก ชะตา มาตก ที่อับ มันช่างสุดแสน แค้นคับ ไม่กล้า จะรักบอกเล่า ใคร จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียชื่อ กลัวคนทั้งเมืองถูกเรื่องลือต้องขายชื่อ อับเฉา ถึงพ่อ ก็จะเชื่อดจนเลือดหยด เพียง นี้ต้องอดทนเอา
ออกมาจากบ้านกู
สร้างความเสียใจ
พี่จู
ทั้งครอบครัวครับ
พ่อจะอยู่กับใครล่ะ
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอก
ผู้เป็นพ่อรับสภาพไม่ได้ลูกได้
พ่อจะอยู่ได้ยังไง
รอพ่ออยู่เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นไปก่อนตอนนี้ไปก่อน
แต่โทรศัพท์
พ่อกำลังโมโห พ่อ ข้าก็ไม่ได้คิดว่าข้าจะมา ออกจากบ้านในวันนี้หรอกนะ แต่ว่าข้าก็มีเรื่องอยากจะพูดก่อนที่ข้าจะออกจากบ้านอ่ะ แกเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็กๆ ความดีสักครั้งข้ายังไม่เคยทำให้กับแก วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ข้าจะต้องไปจากแกแล้ว ข้าขอทำดีกับแกสักครั้ง ขอกราบตีนสักครั้งเถอะ ไปแล้วนะ
จนไอ้ที่หอย
อะไร
มึงเห็นเมียกูร้องไห้เหรอฮะ มึงตลกมากเลยเนี่ย ฮะ
ทำไมล่ะ
กูพ่อมึงอะ
ก็พ่อไง
หน้านี่นี่หน้าดูอะไรยิน
ก็ตีนเนี่ย
กระตีนนี่หน้าไง
หน้า
กระใช่ไง
ก็นี่หน้า
กระนี่ตีนนี่หน้า
นี่หน้า
จะขี่แม่งตีน ไปเลยไป ไป
โอ้
ผมอะไร
ทำใจไม่ได้ครับ
ตั้งแต่ม้าทองตัวนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านก็มีเรื่องเกิดขึ้น หรือว่าไอ้ม้าทองตัวนั้นจะเป็นม้าตัวซวยเอาไว้ไม่ได้ต้องมาไปขาย
และแล้วก็พ่อผ่านจอก็ลงไปที่คอกม้า